สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดที่ มุกดาหารนะครับ มา ทำโซลาร์เซลล์ระบบไม่เกินก็ สองพัน วัตต์ ครับ ไม่เกิน สองพัน วัตต์ ก็ทำตามงบตามอะไรได้ครับ มีตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง ห้าพัน วัตต์นะครับ จะเป็นหม้อเทอร์ลอย อี ไอ ก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามีอะไรบ้างและใช้อะไรได้บ้าง มาทางนี้นะครับ ตัวนี้สเปคแผงนะครับ สเปคแผง V ลอยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้า V แล้วก็ กระแส ลอย เก้าจุดหนึ่งสี่ แอมป์ ส่วน Maximum Power นะครับ ในขณะที่อยู่ในโหลดก็จะตกประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด V ก็ตีเป็น สี่สิบ V ก็ได้ครับ ในชุดนี้ผมใส่สี่แผง สี่แผงก็คือเนื่องด้วยลักษณะการติดตั้งเอาไปทางนู้นหน่อย ระยะทางมันจะไกลจาก ที่วางเครื่องไอ้ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เลยต้อง ก็เลยต้องทำการอนุกรมแผง ซึ่งได้ V แปดสิบ V แปดสิบ V ชุดชุดนี้นะครับสองแผงนี้จะได้สาม สามร้อยวัตต์ เพราะว่าผมอนุกรมได้ แปดสิบ V ตัวนี้ก็ แปดสิบ V สามร้อยวัตต์ ก็มารีดเข้าสายหนึ่งเส้น ไอ้หนึ่งคู่ หนึ่งคู่ก็จะได้ประมาณหกร้อย หกร้อยวัตต์ต้นๆนะครับ ซึ่งจากการ test ดูแล้วว่ากระแสเนี่ยไปได้ตลอดเลยนะครับ ตรงนี้สายเบอร์สี่นะครับ สายเบอร์สี่ ระยะจากตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ เมตรต้นๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู รอบๆ รอบๆนะครับ ว่าลักษณะพื้นที่ เป็นลักษณะนี้ แล้วก็ดูแผง ดูแผงตรงนู้นก็เป็นลักษณะนั้นครับ อ่า บางพื้นที่เราก็อาจจะดึงขึ้นไปเลย เพราะว่า ก็ไม่กีดขวางอะไรนะครับ ตรงนี้เราวางท่อ วางท่อมาบนบ้านสวน เดี๋ยวไอ้รถทำงานนะครับ ไม่รู้ใครมาเขียนนะครับ เราลบออกก่อน ไม่รู้คนไหนมาเขียน ครับ ก็ในช่วงสถานการณ์เคอร์ฟิวก็อาจจะต้องพกอุปกรณ์ให้ครบครันหน่อยครับ เพราะว่ามาไกลเราก็ต้องอาจจะได้ซ่อมอะไรในนี้ ครับตรงนั้นก็ก็เลี้ยง ทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ตาม นโยบายของ ในหลวงเรานะครับ เข้ามาดูเข้ามาดูด้านในนะครับ ด้านใน
บัตรบัตรบัตรที่แล้วเขาแล้วเด้อ
อาจจะมีซาวแท็กด้วยนะครับ ด้านในก็ ใส่ทีวีนะครับ ของ พี เอส ไอ ในชุดนี้ก็คือ ผมแถมกล่อง พี เอส ไอ ให้นะครับ
ส่งเสริมการจัด
แถมให้หนึ่งชุด
นิทรรศการ
แถมให้ฟรีเลยครับ แต่ทีวีไม่ได้แถม
สั้นๆว่าที่เซ็ตรับหน้า ส่งเสริมธุรกิจทั้งการประชุมและงานแสดงสินค้า
ก็มีทีวีแล้วก็พัดลม
อันนี้เป็นเจ้าของบ้านสวนค่ะ
ให้บริการคำปรึกษาและข้อมูลการจัดงานแก่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ครับ ตัวนี้พัดลม ดูพัดลมนะครับ พัดลม
โดยร่วมมือกับพันธมิตรทุกภาคส่วนเพื่อผลักดันให้การจัดงานเป็นเวทีสร้างโอกาสทางการค้าการลงทุนในทุกธุรกิจ
ต่อตอนนี้รันพัดลมรัน ทีวี แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงเล็กๆน้อยๆก็
พัฒนามาตรฐานสถานที่จัดงานผู้ประกอบการและบุคลากรเพื่อให้บริการในการจัดงานได้อย่างมืออาชีพ
เท่าๆกับเราอยู่บ้านครับ แต่ว่าให้ดูว่าเราใช้วัตต์ประมาณไหนเดี๋ยว ก็เข้ามาดูเครื่องนะครับ เครื่องด้านใน
ที่เซ็นพัฒนาและสนับสนุนทุกธุรกิจผ่านการส่งเสริมการจัดงานประชุมและงานแสดงสินค้าเพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าให้สินค้าและบริการของไทยทั่วประเทศ
ตรงนี้ปลั๊ก เราวางให้มันเหมาะกับ ตัว ตามงบนะครับวางให้ตามงบตามเหมาะตามงบ นะครับ เราเข้าไปดูเครื่องตัวนี้
นานาชาติ
นะครับ
เจริญสู่ทุกภูมิภาค
เครื่องด้านในตัวนี้
สำนักงานส่งเสริม
ซึ่งเป็นเป็นเมนบอร์ดที่ผมขายใน Lazada นะครับ ตัวนี้ท่านใดลูกค้าสนใจก็ สั่งเข้ามาได้หรือทักหาผมได้
ช่างช่างผลิตเองใช่ไหม
อ่า ผมผมผลิตเองครับตัวนี้ผลิตเอง ผลิตเองประกอบเองทุกอย่างแม้กระทั่งคนไม่มีความรู้ก็สามารถเอาไปทำได้ นะครับ ให้คำปรึกษาด้วยนะครับ ไม่มีปัญหาในส่วนนี้ แล้วก็ในใน ในเครื่องก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ที่มาจากแบตก่อน นะครับ กันช็อตกันโหลดเกินอะไรว่าไปครับในส่วนวงจรมันก็มีการจำกัดกระแสไว้อยู่แล้ว นะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะ ก็เหมือนเหมือนทุกชุดนะครับ ชุดที่แล้ว ก็อาจจะมี ตัวนี้ไฟขาออกนะครับ เอ ซี ผมเซตไว้ที่สองร้อย สิบสี่ สิบห้า วี นะครับ ตรงนี้ก็บอกวัตต์ ตอนนี้รันอยู่มีทีวี พัดลม <coughs> ก็พัดลมแล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์อะไรเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ครับ ตอนนี้ไม่ไม่ได้กินกินไฟมาก ก็อยู่ที่ร้อยวัตต์ต้นๆร้อยวัตต์ต้นๆนี้ถ้าเปิดในลักษณะนี้นะครับ ได้วันสองวันก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าตากำลังชาร์จเราก็ ก็ยังเข้านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ไฟที่มาจากแผงนะครับ ผมอนุกรมสองแผง